รูปแรกก็คือท่านพระครูพนมเขตคณารักษ์นะครับ จากวัดหนองปลิงพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนิมนต์ครับ
ขอถวายความเคารพ ประนมหัตถ์มนัสพร้อมและน้อมเสียนต่างธูปเทียนมาลาประภาสวัย รำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยด้วยศรัทธาเลื่อมใสจากใจจริง ขอประทานโอกาสครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ ผม ชื่อ พระสมบูรณ์นะชายาชินวังโส ก็บวชมายี่สิบเจ็ดพรรษาผ่านเหมือนกัน ใหม่ๆก็ตั้งใจบวช เพราะว่า รู้สึกรักแล้วก็ผูกพันพระพุทธเจ้านะครับแอบรับ เขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่ง น้ำท่วมไม่ถึงมันก็เหี่ยวมองด้อง แอบรักคุณพระพุทธเจ้าของพระอริยสงฆ์โอ้ท่านดีท่านประเสริฐ ท่านพิเศษอ่ะเรามีความรู้สึกเราเรารักอ่ะเราเทิดทูนก็ใฝ่ฝันอยากจะบวช ทีนี้ไปบวชพอดีผมมีพี่ชายคือพระอาจารย์สมบัติ ท่านก็ชวนไปบวช ก็ก็ไปชวนไปบวชท่านก็ไปอยู่กับพระอาจารย์บุญเลิศท่านก็สอนวิสุทธิมรรคสอนอะไรแล้วก็ปลูกฝังเรื่องให้เรารักรักพระพุทธเจ้ารักคำสอน เราก็ได้ฟังเรายิ่งรักยิ่งผูกพันนะครับรู้สึกว่ามีความสุขและส่วนมากผมเป็นคนขี้อายไม่ค่อยอยากจะพูดมากอยากจะนั่งฟังครูบาอาจารย์ท่านสอน ท่านแนะนำท่านบอก ท่านก็ให้เรียนวินัยบ้าง สอนอภิธรรมให้บ้างคนที่สอนอภิธรรมให้ผมก็คือพระอาจารย์ปริญญาปริญญาโด และตอนหลังก็มีอาจารย์มหาบุเรียนมาสอนบาลีบ้างนะครับ แล้วก็มีมหาคม ก็เป็นอาจารย์ผมเหมือนกันนะสอนปัทรูให้ผมรอบหนึ่ง ผมผมก็จบแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เพราะผมไม่ท่องสูตร อัตโถครสัญญาโตรู้ได้หน่อยเดียว เพราะท่านสอนเพราะตอนแรกเรียนตั้ง ยี่สิบสามสิบ คนมั้ง เรียนไปเรียนมาจบสามคนจบแบบไม่รู้เรื่องครับ แต่ที่ ผูกพันประทับใจคือท่าน ท่านตอนเย็นท่านจะมานั่งอ่านพระไตรปิฎกให้ฟังท่านก็อธิบายท่าน และก็ชอบแนวอภิธรรมให้เราก็ได้ยินได้ฟังเราก็ซาบซึ้ง เราก็มีความสุข แล้วก็ผมก็อยู่ไปอยู่มานานๆไปเขาก็ให้จับผมเป็นเจ้าวาดเพราะคนอื่นเขาไปหมดแล้ว เหลือแต่ผม อยู่ไปอยู่มาเขาให้ผมเป็นพระครู ได้ชื่อมายาวมาหน่อยหนึ่ง ชื่อพระครูพนมเขตคณารักษ์ เป็นพระครูชั้นโท อยู่ไปอยู่มาเขาให้เป็นชั้นเอก ต่อไปไม่แน่อาจจะได้เป็นชั้นออกเพราะว่ามันเลย ก็ทำให้ เหมือนจะโตนะครับแต่ความรู้สึกผมเหมือนจะเล็กลงไงไม่รู้นะ เล็กลงก็ได้เรียนได้อ่านพระไตรปิฎก แล้วก็ได้อ่านพุทธวงศ์รู้สึกมีความสุขมากนะครับในบรรดา คนที่น่าศึกษาน่า ประทับใจนะผมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นคนที่อยู่ในหัวใจหรือเป็นอยู่ในหัว ที่ถมททูลนะนะ ในความรู้สึกผมเป็นคนที่น่าบูชา เพราะนั้นจะมีความสุขมากที่ได้นึกถึงพระองค์ แล้วก็จะพยายามนึกถึงศีลตัวเองนะบางทีก็ไม่ได้สมบูรณ์อย่างชื่อหรอกครับ มันก็กระพร่องกระแพร่งแต่ก็ชอบคาถาที่พุทธเจ้าตรัส กับเอรักปตะนะจำบาลีไม่ค่อยได้เพราะที่นี่มหาเยอะ จะพูดผิดท่านจะว่าเอาว่า กิจโฉมนุสัพติลาโภ กิจฉังมัจจานชีวิตัง กิจโฉพุทธานภุปาโท กิจโฉพุทธานมุปาโทการเกิดเป็นมนุษย์เป็นของยาก การมีชีวิตอยู่แต่ละวันก็เป็นของยาก การฟังพระสัทธรรมก็เป็นของยาก การอุบัติตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นของแสนยากผมก็ชอบมากนะครับโดยส่วนตัวนะนี่ไม่ได้ให้โอวาทอะไรเราแต่เตือนตัวเองเพราะจริงก็ มาให้โอวาทจริงผมควรเป็นคนรับโอวาทแต่เมื่อท่าน อาจารย์ท่านเมตตาสูงให้ผมมาพูดผมก็พูดตามความรู้สึกผมนี่แหละ ผมทำไงเนาะ เพราะข้างๆวัดผมมันจะมีเขาปลูกมัน คิดว่า มันปีหนึ่งปีหนึ่งมันก็โตขึ้นนะ เรามันน่าจะดีกว่าหัวเผือกหัวมันนะมันน่าจะโตขึ้นนะในความรู้สึกผมนะ ว่าเออเราน่าจะศรัทธาเพิ่มขึ้นในวิริยะก็น่าจะเพิ่มขึ้น สติก็น่าจะเพิ่มขึ้นสมาธิควรจะเพิ่มขึ้นปัญญาก็ควรจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยได้กรรมสกตาปัญญาถ้ามีความสามารถกว่านั้นก็อาจจะ เพิ่มวิปัสสนาปัญญานะ แต่ก็ ก็พยายามเตือนตัวเองแล้วก็ชอบใจอาจารย์มหาสุพลท่านพูดว่าท่านมาบวชเข้ามาแล้วเนี่ยท่านมีอะไรประทับใจบ้าง ก็ก็เป็นคำที่ที่กัดหูนะ เออท่านอยู่ในพระศาสนานี้ท่านมีอะไรเป็นเครื่องเตือนใจบ้าง แล้วก็มีธรรมะส่องเป็นธรรมะเหมือนกระจกเป็นแว่นส่องธรรม ก็นึกถึงอภินหปัจเจกขณะสิบข้อเนี่ยทัศะ สิบข้อนี้ก็ดีครับ เพราะนั้นผมก็ไม่อยากจะใช้เวลาเยอะก็ ก็ ดีใจแล้วก็อนุโมทนาบุญ กับครูบาอาจารย์ทุกๆรูป ตลอดถึงโยมผู้การทุงชัยซึ่งมีอุปการะต่อครอบครัวของผมมากเลยนะ ส่งเสียผมพ่อแม่ผมหลายแสนนะครับ แล้วก็ให้เงินเดือนให้อะไร คนที่ดูแลพ่อแม่ผมนะเพราะว่าพ่อผมเป็นคนจน เกิดในตระกูลชาวนาแล้วเขาอุปการะมาตลอดจนกระทั่ง ท่านจากไป ผมก็ เบาใจแล้วว่าเออมีคนดูแล เพราะว่าบวชมาแล้วก็ไม่มี สมบัติอะไรจะให้ ก็มีแต่มีศรัทธาที่จะบวชอยู่เป็นพระ คิดว่าจะพยายามจะตาย ขาพระเหลืองอะนะ ไม่คิดจะตายขาอกหรือขาที่อะไรหรอกอยากจะตายขาพระเหลือง เพื่อที่จะอยู่ บูชาคุณพระพุทธเจ้า ในฐานะที่ ท่านเป็นมหากรุณาในโลกสาม จะเป็นกามโลกรูปโลกอรูปโลกก็ตามนะ ก็ก็คิดว่าจะขอบูชาก็ไม่ได้คิดจะโอวาทอะไรนะครับเพราะว่าผมควรจะรับโอวาทจากพระมหาเถระมากกว่าก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ธุสาธุนะครับ ท่านพระอาจารย์ มหาอาจารย์พระอาจารย์สมบูรณ์นะครับ หรือว่าพระครูพนมเขตคณารักษ์พรรษาเดียวกันกับผมนะครับ มาเจอกัน ทุกปีก็ถามพรรษากันทุกปีฮะ <laughs> ท่านอาพาธ ถ้าเป็นรูปอื่นอาจจะไม่มานะ แต่พระครูท่าน เพิ่งหายจากอาพาธ แต่ยังไม่เต็มร้อยนะครับ ท่านก็มาเพราะท่านให้ความสำคัญกับงานนี้ นะครับ แล้วสาย ที่เกิดงานนี้ก็ สายวัดหนองปลิงเนี่ยนะครับ สายครูบาอาจารย์เหล่านี้นะที่ทำให้ งานสัมมนาเกิดขึ้นแล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงพวกเราทุกวันนี้เพราะฉะนั้นต้องยกบุญคุณให้กับครูบาอาจารย์ทางสายวัดหนองปลิงเลยนะฮะ เอาละครับ รูปต่อมานะฮะ ขออาราธนาท่านพระอาจารย์ มหาบุญมี ปุญญวุฒโธนะครับ มูลนิธิธรรมจักษุ อำเภอท่ามะกาจังหวัด กาญจนบุรี ได้ ให้โอวาทแก่พระสงฆ์องค์เณรนะครับ
พุทธังธัมมัง สังฆัง นามัสสามิ ขอโอกาสพระเถรานุเถระ แสดงธรรมกล่าวธรรมวินัย ท่าน พระเถรานุเถระภิกษุสงฆ์สามเณร ผู้มีศีลนั้นเป็นที่รักทุกรูป เจริญพรท่านสาธุชน อุบาสกอุบาสิกา มี ท่าน ประธานมูลนิธิ ตามรอยบาทพระศาสดา เป็นประธาน แล้วก็ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านรวมทั้ง ท่านที่ไม่ได้มา ติดตาม ฟัง ทางออนไลน์อยู่ด้วย ผมพระมหาบุญมีปุญญวุฒโธ พรรษา สามสิบสี่ เคย เป็นลูกศิษย์วัดอยู่ที่ เป็นชาวกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็มาเป็นลูกศิษย์วัดอยู่ที่วัดพระพลานนทบุรี จากนั้นก็ไปบวชเป็นสามเณร อยู่ที่วัดนครอินทร์ นนทบุรี อยู่แปดปี กล่าวได้ว่าในช่วงอายุอย่างน้อยเนี่ย ผมเป็นผลิตผลของ คณะสงฆ์ครับ ช่วงเป็นเณรก็เรียนนักธรรม เรียนภาษาบาลี ผมไปเรียนภาษาบาลีอยู่ที่วัชนะสงคราม บางลำพูกรุงเทพ เรียนตามลำดับมา ในช่วงที่เป็นสามเณรอยู่นั้นเคยพบกับ ดอกเตอร์เวชบรรณกรกุลนะ พิธีกร สมัยนั้นนะ เห็นว่าดอกเตอร์เวชเนี่ยช่วงนั้นเป็นสามเณรนะ ผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้เป็นอัจฉริยะนะเนี่ย <laughs> ผมผมเห็นหลายคนที่เป็นสามเณรเรียนบาลีในช่วงนั้นน่ะ ความจำแม่นมาก จะมีภาษาบาลีใช่ไหมครับ มันจะมีภาษา ภาษาบาลีกลับเป็นภาษาไทย จากภาษาไทยกลับเป็นภาษาบาลี บางท่านเนี่ย ชั่วโมง ชั่วโมงกลับ ให้ภาษาบาลีมา ให้ภาษาไทยมากลับเป็นภาษาบาลี มันก็อ่าน อ่าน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 ปุ๊บปั๊บไปเขียน จำแม่นเลยครับ แต่ ผมไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับผมผมไม่มีความสามารถขนาดนั้น จึง สู้ ด็อกเตอร์เวชไม่ได้ แต่พบท่านนะครับแล้วก็ได้รับอิทธิพลการเรียนภาษาบาลีจาก สำนักวัชนะสงครามปูพื้นฐานให้ โดยเฉพาะหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ท่านมีคัมภีร์ภาษาในช่วงนั้นก็ได้รับอิทธิพลปูพื้นฐานมาจากตรงนั้น ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่าง บวช จะบวชพระเนี่ยนะครับ ก็ได้มีโอกาสบวชพระแล้วได้มีโอกาสเรียน พระอภิธรรม เป็นพื้นฐานมาโดยลำดับ ผมไปเรียนที่มูลนิธิแนบมหานีรานนท์โดยอาศัยพื้นฐานภาษาบาลี มาโดยลำดับจนกระทั่งไป ในขณะที่เรียนภาษาบาลีอภิธรรมอยู่เนี่ย ได้มีโอกาส ได้รับอิทธิพลจากวัดท่ามาโอครับ แล้วก็มีโอกาสไปนั่งเรียน ไวยากรณ์ใหญ่กับท่านพระอาจารย์พระมหาสมปองมุทิโตที่วัดมหาธาตุ ท่านพระอาจารย์จะจำผมได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับช่วงนั้นผมเป็นพระใหม่อยู่ ก็ได้รับอิทธิพลปูพื้นฐานมาอย่างนี้เรื่อยๆมา เวลาเรียนอภิธรรมแล้วก็บวชพระเนี่ยท่านทั้งหลายฮะ ความเข้าใจเรื่องวินัยก็เริ่มมาความเดือดร้อนเรื่องวินัยก็จะเริ่มมา ถ้าเราได้พื้นฐานจากภาษาบาลี แล้วก็เรียนวินัยแล้วเนี่ยเราจะดูภาษาบาลีด้วยตัวเอง ถ้าเป็นไปได้ เราก็จะวิเคราะห์ หลักการด้านพระวินัยเนี่ยด้วยตัวเองแต่ต้องอาศัยครูอาจารย์ ในช่วงที่ไปที่วัด วัดเขาสนามชัยเนี่ย ก็ได้รับอิทธิพลการศึกษาภาษา พระวินัย แล้วก็ เคยไปที่วัดหนองปลิงพบท่านพระครูสมบูรณ์เนี่ย เป็นพระใหม่หรือไม่ก็ เป็นพระบวชใหม่ๆอยู่นะครับ ได้รับ โอวาท ได้ดู แนวความคิดของ ท่านพระอาจารย์บุญเลิศปัญญาสาโร ท่านให้แนวความคิดเรื่องวินัย ตอนนั้นว่าผมก็ยังไม่เข้าใจมาก แต่สังเกตเห็นท่านพระอาจารย์บุญเลิศ ท่านโอวาท ผมสังเกตเอา แล้วก็ ผมก็ไม่คาดคิดว่าในต่อๆมาเนี่ยก็จะได้ มาร่วมกับ งานสัมมนาพระธรรมวินัยนะครับ เรื่องส่วนตัวอยากจะ ยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อน อยากจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับงาน สัมมนาพระธรรมวินัย ที่ผ่านมา เห็นว่าความรู้ งานสัมมนาพระธรรมวินัยครั้งที่ยี่สิบสี่เนี่ยเกิดขึ้น ในยุคสมัยหลังโควิดระบาด แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือ วงการพระศาสนา เปลี่ยนไป มาก เปลี่ยนไปมาก โดยเฉพาะด้านการเมือง สังคม อิทธิพลของพระพุทธศาสนา ในยุคหลังๆเนี่ย เข้าไม่ถึงคนรุ่นใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะแต่รู้แต่ว่า คนรุ่นใหม่เนี่ย ขาดความ เอาใจใส่ ขาดขาดความสืบทอดต่อจากคนรุ่นก่อน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมเปลี่ยนไป การเมืองเปลี่ยนไป ลัทธิศาสนา บางศาสนาบางลัทธิก็มีอิทธิพลในสังคมขึ้นมา ท่านทั้งหลาย เกิดองค์กรต่างๆ เมื่อได้รับอิทธิพลได้รับข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย เกิดองค์กรหลายองค์กรขึ้นมา เพื่อ เพื่อ อนุรักษ์รักษาพระธรรมวินัยนี้ไว้ รวมทั้งองค์กรของ เครือข่ายพุทธบริษัทรักษาธรรมวินัยนี้ด้วย ดู ตามชื่อก็จะชัดเจนอยู่นะว่า พุทธบริษัท รักษาธรรมวินัย ประมาณ ยี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบสี่ความจริงเกือบเกือบจะสามสิบปี เราพยายามรักษาพระธรรมวินัย ร่วมกับองค์กรอื่นๆด้วยนะ โดยเฉพาะในยุคหลังๆเนี่ย มีหลายองค์กร กระตุ้นเตือนกันขึ้นมา นอกจาก นอกจากมูลนิธิ ตามรอยบาทพระศาสดาที่เอาใจใส่จัดงานสัมมนาพระธรรมวินัยครั้งที่ยี่สิบสี่นี้แล้วเนี่ย ก็ยังมี ผมขอเอ่ยชื่อ มี คณะกรรมการจัดทำแผนแม่บท การเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ ทำทำเป็นแผนแม่บทนะพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ผู้ที่เป็นประธานกรรมการคือ ชื่อของท่านคือพระพรหมบัณฑิตประธานกรรมการการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ นี่ก็ มีส่วนสำคัญ องค์การศาสนาพุทธโลก องค์การปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพที่เรียกว่าอปปสนะนะ แล้วก็สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามูลนิธิพิทักษ์พระพุทธศาสนาของ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดุษฎีวัฒน์ แก้วอิน มาตอนหลังได้ทราบว่าดอกเตอร์ดุษฎีวัฒน์เนี่ย ตั้งเป็น พรรคการเมืองขึ้นมา คือท่านเหล่านี้ให้ความสำคัญ กับ การปกป้องพระพุทธศาสนาเห็นเหตุปัจจัย หลายอย่างว่า ควรจะเอาใจใส่เรื่องการเมืองเรื่องกฎหมาย ไม่ใช่ ไม่ใช่ปล่อยให้ พระพุทธศาสนา ไปตามยถากรรม ไปตามยถากรรม สมัยก่อนบรรพบุรุษของเราสืบทอดพระพุทธศาสนาไว้ มี สถาบัน พระมหากษัตริย์ ช่วยปกป้องคุ้มครองเอาใจใส่ มีอุบาสกอุบาสิกาทางการบ้านการเมืองสำคัญสำคัญเอาใจใส่ พระพุทธศาสนาจึงมั่นคงมาถึงพวกเรา แต่ มาตอนหลังๆเนี่ย การเมืองอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้เหตุปัจจัยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ท่านทั้งหลายฮะ ตรงนี้ ก็ เป็นเรื่อง น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน ทีนี้ ครั้งที่ ยี่สิบสี่เนี่ย เท่าที่ผมได้ สังเกตการอยู่หลายวันเนี่ย ผมพบว่า ทางมูลนิธิ ตามรอยบาทพระศาสดา รวมทั้งคณะสงฆ์ โดย ท่านพระอาจารย์สุรัตน์ เจ้าอาวาสวัดนิสรณ วนาราม ได้ ร่วมด้วยช่วยกัน รวมทั้งท่านพระอาจารย์พระมหาสมปอง เห็นความสำคัญของงานคณะสงฆ์ก็นิมนต์ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ กรรมการมหาเถรสมาคมก็ มาเป็นประธานในพิธีด้วย ทำให้งานเครือข่ายพุทธบริษัทรักษาธรรมวินัยของเรา ได้ ได้บรรลุวัตถุประสงค์ยิ่งขึ้นครับต้องขอขอบพระคุณ ท่านพระอาจารย์ทั้งสองท่านแล้วก็ขออนุโมทนากับ มูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดา มีหลายๆเรื่องที่ ใครจะพูดถึงอยู่เหมือนกันพูดไปพูดมาก็อาจจะลืม งานสืบทอดพระศาสนาที่กล่าวไปเนี่ย ในห้องอุบาสกอุบาสิกาวันก่อนเนี่ย ท่านพระอาจารย์พระครูประหลัด ได้ถามว่าห้องอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยสมควรจะมีต่อไปไหม จำเป็นไหม บางท่านก็บอกว่าไม่จำเป็น แต่ผมคิดว่า ยังมีความจำเป็นอยู่ถ้าหากว่ารักษาไว้ได้ก็ควรจะรักษา งานคณะสงฆ์ที่พวกเราทำกันมา ก็อาจจะมีข้อจำกัด แต่ถ้าหากว่า มีอุบาสกอุบาสิกามวลชนช่วยกันสนับสนุนด้วย ก็จะทำให้การขับเคลื่อนพระศาสนาเป็นไปได้อย่าง กว้างขวางยิ่งขึ้น ควรให้ความสำคัญครับ ขออนุโมทนากับ คุณโยมสันติ ที่ แจกหนังสือ ให้ความสำคัญกับกับการ ทำหนังสือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับพระไตรปิฎก เนติปกรณ์นี่ก็สำคัญ ได้ รับแล้วก็ดีใจ พันเอกธงชัยแสงรัตน์ได้เขียนหนังสือมากมายหลายเล่มอาตมาก็ได้อ่านเป็นประโยชน์มาก ก็ ขออนุโมทนากับ ทุกคนทุกเครือข่าย ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ยังมีสถาบัน ทางคณะสงฆ์เป็นจำนวนมากขอเสริมตรงนี้นิดหนึ่ง อาตมาไปอยู่ที่ อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี สถานที่ตรงนั้นเนี่ยมีโยม มีโยมคณะกรรมการมูลนิธิธรรมจักษุ โดยอาจารย์ใหม่พุทธินันท์ และคณะกรรมการ นิมนต์ ให้คณะสงฆ์ไปอาศัยอยู่ที่นั่นโดยถวายพื้นที่ ให้ ให้ดูแล แล้วก็ ให้เป็นคณะกรรมการดูแลกันไปเลย ทีนี้มีเรื่องหนึ่งเมื่อไปอยู่ที่นั่นแล้วเนี่ยขอ กล่าวถึงกับงานคณะสงฆ์ที่นั่น ท่านเจ้าคณะอำเภอท่ามะกา ท่านบอกว่า พื้นที่ของมูลนิธิเนี่ย ไม่ใช่วัด อยากจะให้พระเนี่ย ไปอยู่ในวัด จึงจะถูกต้องคล้ายๆมูลนิธิ ตามรอยบาทพระศาสดาอย่างนี้แหละ ถ้าหากว่า เป็นพื้นที่ของมูลนิธิเนี่ยพระมาอยู่ก็จะ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าหากว่า เป็นวัดขึ้นมา วัดนิสรณวนารามเกิดขึ้นมา เข้าใจว่าจะด้วยเหตุนี้ ตัวผมเองเนี่ยผมก็อนุเคราะห์นะ อนุเคราะห์ว่าเออท่าน เจ้าคณะพระสังฆาธิการท่าน ติงมา ก็ ก็เห็นด้วย ในฐานะที่ตนเอง เติบโตมากับงานคณะสงฆ์ก็เห็นความสำคัญว่า ควรจะใช้เนื้อที่ส่วนหนึ่งเนี่ย เป็นวัด เป็นวัดตอนนี้ก็กำลังดำเนินงานอยู่ ที่เล่าเรื่องนี้มาก็อยากจะ ให้ พวกเรา ที่ได้ยินได้ฟังมาร่วมงานอยู่ก็ดีฟังอยู่ทาง ออนไลน์ก็ดี อยากจะให้ความสำคัญกับคณะสงฆ์ กับส่วนรวม ไม่ไม่อยากจะให้ มองกันในแง่ไม่ดี อยากจะให้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทางมูลนิธิต่างๆทางองค์กรต่างๆของ งาน ชาวพุทธเราเนี่ย ชาวพุทธเต็มบ้านเต็มเมือง แต่ถ้าขาดความสามัคคีกันเนี่ย เราจะรักษาพระพุทธศาสนาไว้ ยาก อาจจะ เพลี่ยงพล้ำต่อลัทธิที่มีกำลังน้อยกว่าแต่ มีความสมัครสมานสามัคคี ยิ่งกว่า ขอ อนุโมทนา กับ ท่านทั้งหลายทางคณะสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกา แล้วก็ เพื่อน ร่วมโลกทุกคนทุกท่านให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยอายุวรรณะเจริญด้วยศีลสมาธิปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป ถึงความพ้นทุกข์โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญ
สาธุสาธุสาธุ ครับท่านพระอาจารย์มหาบุญมี ปุญญพุทโธนะครับ ท่านก็ให้ข้อคิด ที่ดีนะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆศาสนาของเราจะ ดำเนินไปได้ตั้งแต่บรรพบุรุษมา ก็ต้องอาศัยทาง ฝ่าย บ้านเมือง ช่วยเหลือนะครับ ศาสนาของเราก็เช่นกันครับ พระก็อาศัยญาติโยม อาศัยปัจจัยสี่ใช่ไหมครับ ฝากปากฝากท้องไว้กับชาวบ้าน เราอยู่ที่ไหนก็อาศัยที่นั่นแหละครับ ชาวบ้านก็อาศัยพวกเราเหมือนกัน นะ อาศัยธรรมะอาศัยข้อวัดปฏิบัติ เพราะว่าญาติโยมเนี่ย ก็มีปัญหา ของญาติโยมนั่นแหละ เห็นไหมครับเกิดปัญหาขึ้นทุกข์ใจขึ้น ไม่ไปไหนหรอกครับก็เข้าไปหาพระนั่นแหละ ให้ช่วยขจัดปัดเป่า ความทุกข์ของญาติของโยม บางรูปบางองค์ที่มีความรู้ความสามารถ ก็ช่วยได้ เพราะฉะนั้น เราเป็นที่พึ่งของญาติของโยมก็ขอให้เป็นที่พึ่งที่ถูกต้องนะครับ ให้ญาติโยมได้สัมมาทิฏฐิก็ยังดีนะครับ เอาละครับรูปต่อไปนะครับรูปนี้ ท่าน มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ตั้งแต่ผม เป็นพระหนุ่ม นะ ก็ได้ที่ได้เข้ามาสู่วงการ สัมมนาวินัยเนี่ย ก็ได้เจอท่านแล้วนะครับแล้วผมก็ชอบ ฟังท่านให้โอวาท ชอบแง่คิดในการนำเสนอธรรมะ นะฮะ